แบบใช่ไหมครับ อันนี้ก็วาดตามแบบ คือจริงแล้วแบบนี้นะฮะปกติจะคิดค่าบริการวันนี้พี่เสกใจดีฮะ
ฟรีครับ
ว่าแล้ว เลยโอ้ย
ป๋าเสก
พี่เสกตัวจริงและนี่คือคุณน้องแองฮะเจ้าของผลงานปั้น
คนที่ปั้นงานที่ทุเรศที่สุดในโลกผมนี่แหละ
นะฮะ เดี๋ยวไปดูเอา NFT โอเคเดี๋ยวตามเดี๋ยวไปคุยด้วยฮะ สวัสดีครับคุณชลักษณ์ตอนนี้ผมอยู่ที่ หน้า Y Square ซึ่งเป็นบริเวณจัดงานอุบล Eat and Art Fest 2022 เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะในบริเวณงานมีอะไรบ้าง ตรงนี้ ปกติY Square ก็คือศูนย์อาหารศูนย์การค้าที่มีอาหาร นะฮะเป็นหลักก็จะมีร้านรวงต่างๆ
เจ้าของเมล็ดมาเอง เจ้าของฟาร์มมาเอง คนที่ปลูกกาแฟมาเองนะครับ แล้วก็
พอคุณที่รักเข้ามาซ้าย ก็จะเจองานของ เด่นปัชชาฮะ ชื่อผลงานเป็นฟิวชั่นอีสาน ขนาด30 คูณ 40 เซนติเมตรนะฮะ ก็เรียกว่าเป็นอาหารฟิวชั่น ก็ประมาณว่า นึ่งผัก ส่วนนี้ก็เป็นตามยุคสมัยก็เป็น วิสกี้ นะฮะ คืองานของเด่นปัชชาฮะตัวนี้ น่าสนใจฮะน่าสนใจ อันนี้ก็เป็นของเด่นปัชชาอีกฮะ เป็น หลวงปู่ชา อันถัดมาก็ อันนี้ก็คาดว่าจะเป็นงานของอองแอง เป็นงาน ปั้น เป็นงานปั้นฮะของอันนี้อองแองรู้จักกันดีชูชีพแว่นทองฮะอองแอง แกก็ปั้นเป็น หัวปลาทูนะฮะเป็นหัวปลาทูแล้วอันนี้ก็จะ ประมาณว่าหน้างอคอหัก ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณน้องแองนะฮะ ชูชีพแว่นทอง
ครับผม
หน้างอคอหักมายังไงเนี่ย
ตามชื่อเลยครับ
ฮะ
เพื่อมวลมนุษยชาติ ปลาทูเนี่ย ทุกคนน่ะไม่ว่ารวยว่าจนเนี่ยก็ต้องชอบกิน
ใช่
ใช่
ถ้าในอดีตเราเด็กๆเนี่ยปลาทูคืออาหารคนจน
ใช่
เพราะเข่งหนึ่ง3 บาท 5 บาทแต่เดี๋ยวนี้เฮ้ยคนจนเริ่มกินยากแล้วนะ
ยากนะ
ฮะ ราคาสูง
ถ้าเซ็ตเกรดที่เป็นแพงเนี่ยทูน่าเลยนะ
ฮะ
ทูน่าเลยนะก็ทูเหมือนกันแต่เป็นทูน่าไง
ฮะ ฮะ ฮะ
เป็นราชา
ฮะ
แห่ง
อาหาร
ปลาเลยของอาหารของปลาเลย
โอเค ฮะโอเค
ประมาณนั้นคิดว่านะ
ฮะ
คือ
แล้วตัวนี้ล่ะตัวนี้
ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็เป็นปลาทูเหมือนกัน
ฮะแต่ตัวนี้หน้าไม่
ตัวนี้จะเป็นพวกเป็นซาซิมิเป็นพวกซา
คอไม่หัก
อะไรนะ
เป็นอาหารดิบ
ญี่ปุ่นน่ะ
เป็นปลาดิบเป็นปลาดิบ
ปลาดิบ
ประมาณปลาโอฮะ
ประมาณนั้นประมาณ ปลา ซาเรียกว่าซาบะเปล่า
ซาบะ
เปล่าอะไร
ปลาโอปลาโอฮะ
ปลาโม
โอเคแล้วพวกเหล่านี้ล่ะฮะ
ในพวกนี้จะเป็นงาน paper เป็นงานกระดาษครับ
ฮะ
เป็นงานกระดาษ เป็นงาน reuse recycle เอากระดาษที่เหลือใช้มาทำ
เป็น ศิลปินที่ปั้นหุ่นได้น่าเกลียดมาก
เขียนได้
ได้น่าเกลียดจริงๆนะปั้นเนี่ย
ไอ้เกียรติที่สุดในโลก
แต่ ปั้นได้น่าเกลียดที่สุดในโลกผลงานเนี้ย
นี่ดู
เนี่ยดูว่าแต่ขายได้
เนี่ยไองานที่มันดูแบบไม่น่ารักเนี่ย
ประมาณสังทองสีใสเลยนะเนี่ย
คือมันไม่น่ารักอ่ะ
โอเค
ไม่น่ารัก แต่มันสนุก
ฮะ
งานมันสนุก
ตัวนี้โซนเอาแล้ว ตัวนี้คุณที่รัก
ตัวนี้เป็นกระดาษเหมือนกัน
ถ้ามองเผินๆนึกว่าญี่ปุ่นเมื่อกี้แต่เป็น
กระบือ
กระบือ
เป็นควาย
ชื่ออะไรตัวนี้
ตัวนี้ผมไม่ได้ตั้งชื่อมันนะ
ไม่ได้ตั้งชื่อ
มันสนุกดีเป็นงานสนุกสนุก อันนี้ไอรอนแมน
กระต่ายไอออนแมน
ไอรอนแมน
และบิด ไอออนแมน
ไอรอนแมนจะเป็นกระต่าย
ใช่
มันสนุกอ่ะ
โอเค
มันไอรอนแมนมันไม่จำเป็นต้องแข็งแรงเสมอไปมันอาจจะเป็น
เนี่ยคุณที่รักนี่คืองานมันๆของอ๋องแองชูชีพแว่นทองฮะ
ตายก็ได้ ครับผม
ก็เป็นศิลปินที่ปั้นงานได้ขี้เกียจน่าเกลียดที่สุดในโลก
โอเค
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตรงนี้คงเป็นงานของสีปาดฮะ งานสีปาดนี่จะมีเอกลักษณ์ก็คือ เป็น งานสีน้ำแล้วแกก็ชอบข้างใคร ลิเวอร์พูลฉะนั้น งานแกจะมีลิเวอร์พูลอยู่เยอะ อันนี้เป็นงานสดเป็นชิ้นเป็นชิ้นฮะ เรียกหาซื้อได้กันฮะ สีปาด พิมพ์พรมมา ฮะ ก็เป็น งานสีน้ำของสีปาดพิมพ์พรมมา แล้วอันนี้ก็เป็น งานสนุกสนุกของแกฮะ ส่วนภาพเหมือนภาพนี้ผมเห็น นานแล้ว สีปาดพิมพ์พรมมาพิเศษ ของน้องๆส่วนงานตรงนี้แน่นอนนะเป็นของวันละทีธีรวรรณ บุญคำ อันนี้ก็งานของธีรวรรณ วันละที เป็น ผู้กันจีน หมึกดำแล้วก็สีน้ำตาลก็คงจะเป็น สีน้ำกาแฟ งานของแกประมาณเป็นงาน เซน อันนี้เป็นไก่ คุณจิราครับตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์เกียงศักดิ์ฮะ นี่ก็เจ้าพ่อสีน้ำแล้วยิ่งถ้าเป็นงานเรียลลิตี้แต่งานนี้ถูกบังคับว่าเป็นอาหารใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ถ้าเป็นงานสถาปัตย์นี่โอ้โหรับรองว่าเส้นนี้
โดดบังคับ
นะฮะก็คือศิลปินนะฮะเกียงศักดิ์ผิวเงินยวงฮะวันนี้มีงานอะไรนะอาจารย์
ใช่ มีกล้วยแบบสุกมั่งไม่สุกมั่งกับดิบเลย
ฮะ
มีสองชิ้นก็มันกล้วยมันสามารถแปลงเป็นอาหารได้หลายอย่าง
นะ
มันเป็นอาหารได้เป็นผลไม้ได้เป็นผักได้ผมก็เลยจับตรงนี้มาพอดีผมก็เขียนกล้วยอยู่แล้วไงพอดีมันคอนเซ็ปต์มันตรงกันนิดนึงก็เลย
ใช่ ฮะ
แบบฟุกนิดนึง งาน
แป๊บเดียวฮะ
อ๋อมีคนจองไปแล้วครับ
ฮะขายไปแล้วฮะรูปนี้ใครมาช้าก็เสียใจแล้วอีกรูปละอาจารย์ที่ด้านนี้
กล้วยดิบครับคนซื้อเขาบอกคงฝาดมากครับอ่ะ
ฮะ
มันดิบดิบดิบดีจริง
ใช่อันนี้ แสดงถึงความดิบ
ของที่ความดิบเป็นคล้ายๆจะสื่อว่าเป็นผักได้กล้วยดิบมันกินกับพวกอาหารเวียดนามพวกแหนมเนืองอะไรใช่ไหม
ฮะ ใช่ฮะ
เป็นเครื่องเคียงอะไร
แล้วสำคัญว่า จะบอกว่า ความดิบนี้ก็คือรูปนี้เข้มแข็งแต่มีความละมุนผมถือว่าเส้นนี้เข้มแข็งมากแต่ละมุนจริงๆ
ผมประมาณนั้น
จริงไหมฮะ เพราะคมกริบเลยฮะแต่ละมุนต้องยอมรับในงานอาจารย์อีก
โอเค มีสองชิ้นครับวันนี้มาสองชิ้นเป็นสีน้ำขอบคุณครับ
โอเค คุณธีระก็อย่าลืมนะฮะว่าอาจารย์เกรียงศักดิ์เนี่ย
จะเจอกันอีกที Art and Fest
อาร์เอส
สิ้นปี
ปลายปี
แต่จะเจอดงกล้วยให้ดู
โอเคอันนั้นไม่มีกรอบให้เราไม่มีกรอบจำกัดให้ว่าเราต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหาร ครับนี่อาจารย์เกรียงศักดิ์ผิวเงินยวงฮะเจ้าพ่องาน สถาปัตย์ถ้าลายเส้นสีน้ำ สีน้ำและลายเส้นสถาปัตย์ต้องยกให้ฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ส่วนตรงนี้ดูลายเส้น ก็รู้เลยฮะว่าเป็นปรมาจารย์ของชาวอาชีวะอุบล เป็นผลงานของอาจารย์จุฑาขำเปรมศรีฮะ ผลงานปั้นข้าว ฮะ ชื่อผลงานนะฮะ ก็คือ เป็นมือที่กำลังปั้นข้าวเหนียวเนาะฮะ ถ้าภาษาอีสานก็เตือนว่า ปั้นข้ามเข่า ละมุนฮะละมุนเป็นงานที่ละมุนมากฮะ คือเรามองเลยในระยะไกลนี้อาจจะไม่รู้อะไรแต่ถ้าคุณที่รักมามอง เส้นต่างๆในตรงนี้นะฮะ ละมุนมากค่อยๆแกะค่อยๆเกาสำหรับอาจารย์ จุฑาขำเปรมศรี รูปนี้แกงเห็ดเผาะฮะศิลปินปวีณา โคตคันธา เป็น งาน อะคริลิกฮะ อะคริลิกบนผืนผ้าใบขนาด1 เมตรคูณ1 เมตร แกงเห็ดเผาะ ก็เป็นอาหารตามฤดูกาล ส่วนงานอื่นๆจะมีเยอะฮะ ส้มตำไก่ย่างฮะอันนี้ ส้มตำไก่ย่าง 5,000 บาท สาวน้อยกับกล่องข้าวศิลปินเจนิสตา ยันยจันทร์นี่ศิลปินเจ้าของงาน สวัสดีเป็นไงไหนเล่าสู่งานนี้ฟังหน่อยที โอเค
ได้แรงบันดาลใจในวัยเด็กค่ะ
โอเคเหมือนตอนเราเป็นเด็กๆโอเค
ใช่ที่เวลาวันรวมญาติแล้วเขาชอบ สั่งอาหารแบบพวกไก่ย่างส้มตำ
อ่าฮะอ่าอ่าอ่า
แล้วเราเป็นเด็กเราก็กินแต่ไก่ย่างกับข้าวเหนียว
อ่า โอเคคือถือข้าวเหนียวโอ้ข้างบนนี่เป็นไก่ย่างจริงๆฮะคุณที่รักใช่ไหมครับข้างบนเป็นไก่ย่างที่หมวกโอเค แล้วก็มีรูปดอกบัวสัญลักษณ์ของอุบล ส่วนข้างล่างเนี้ยเป็นวิวทิวทัศน์ก็ออกสไตล์แวนโกะเลยนะเนี่ย ใช่ไหม
ใช่
อิทธิพลมาจากนั้นใช่ไหม โอเคเหมือนกันเมฆก็มาจากอิทธิพลของ abstract โอเคแล้วมีงานไหนอีกอ้าว โอเคเป็นงานน่ารักน่ารักเนาะ แล้วตอนนี้เรียนหรือทำงานแล้ว
เรียนอยู่ค่ะ
เรียนอยู่ที่
อาชีวศึกษา
ปี
ปีปวส2
ปวส 2ก็เป็นปีสุดท้ายก็จะจบอนุปริญญา โอเคไหนเล่านี่ อันนี้มีเด็ก ปกติแล้วจะเป็นโฆษณาซีเรียล ล้องานซีเรียลแต่ใส่ความเป็นตัวตนของคนไทยมาที่ ชามกาไก่
ใช่ค่ะ
ฮะอันนี้ก็ล้อภาพโฆษณาเดิมแล้วอันนี้อาหารคืออะไร
ส้มตำ
ส้มตำตำบังฮุงเนาะ โอเคแล้วก็นี่ เค้กง่ายๆฮะ น่ารักน่ารัก นี่ฮะก็คือศิลปิน เจนิสตา ยันยจันทร์ โอเคฝากผลงานเลยลูก โอเค
ติดตามได้ที่ไอจีแป้งเจนิตานะคะ
ครับผม แน่นอนฮะอันนี้ก็คือเราเจอกับศิลปินผู้ประสานงานผู้เจ้าของโครงการนี้ คุณเกียรติศักดิ์ศรีผลาไหนพูดที่งานวันนี้
อ่า
งานชื่อผลงานเนี่ย
ธีมงานมันจะเป็นเกี่ยวกับ Eat and Art นะฮะผมก็คิดว่างานชิ้นนี้ที่จะทำ
ฮะ
เพื่อโครงการนี้โดยตรงก็จะเป็น ชิ้นนี้ฮะที่เป็นงาน
อ่า
เอาวัสดุที่เป็นแป้ง แหนมเนืองมา
อ่า
ทำเป็นงานศิลปะ
ใบเมี่ยงของแหนมเนือง
ใช่ที่เป็นแป้งแผ่นแป้ง
แผ่นแป้งที่เรา
ก็
เรียกใบเมี่ยงของเขาฮะ
ใช่แล้วก็เราก็เอาลักษณะเวลาเรากินแหนมเนืองที่ร้านอาหารเวียดนามเนาะ
ฮะ ต้องแช่น้ำ
ก็จะแช่น้ำแล้วผมก็เอามาแช่น้ำแล้วมาแปะแปะ
คือเป็นการขึ้นรูป
แล้วก็ทำเป็นเหมือน
อ่า
ฟอร์มดอกบัวจากงอกคอนเซ็ปต์ของผมก็คือเหมือน
ครับ
เมืองอุบลเนี่ยเป็นเมืองดอกบัวใช่ไหมแล้วก็
ฮะ
เป็น อุบลเป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมที่ผสมผสานกันมีทั้งไทยจีนอีสาน
จีนยวน แม้กระทั่งฝรั่ง
ใช่ฮะ
ฮะ
ก็เลยเอาลักษณะของอารมณ์พวกนี้มาทำเป็นงาน
อ่าฮะ
ชิ้นนี้ขึ้นมาฮะแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นทำมาจากเส้นก๋วยจั๊บฮะพวกนี้
เรียกว่าเอาอาหารมาทำงานศิลปะ
ฮะ
ฮะ เป็นเทคนิคเรียกว่า สื่อผสมสาร
สื่อผสมฮะ
สื่อผสม
จากวัสดุ
จากวัสดุต่างๆมา
ฮะ
แล้วนี่เรา
นี่ก็จะเป็นงานประติมากรรมของผมอยู่แล้วแหละผมก็เลยมาเซตเพื่อให้มันมี
อ่าฮะ
เรื่องราวที่เป็นเกี่ยวกับการกินอะไรการดำรงอยู่
อ่าฮะ ก็จะมีมะเขือเทศพริกหวานต่างๆฮะ
กินเพื่ออยู่ เป็นความสนุกในการจัด องค์ประกอบแล้วก็เรื่อง
ฮะ แม้กระทั่งเปลือกไข่ นั้นเปลือกไข่แท้หรือปั้นเอาฮะ
เปิดไข่แท้ฮะ
ครับผม เปลือกไข่นี่ดีอย่างหนึ่งนะปลูกต้นไม้ถ้าแมลงมาก่อกวนเอาเปลือกไข่ที่ ไปปักอย่างเงี้ย
ครับ
ไล่แมลงได้
อาจจะมีเพนติ้งมาวางเสริมด้วยฮะว่าเป็นงานสีน้ำมัน
โอเค อืม
เดี๋ยวพามารู้จักศิลปิน NFT ฮะ
ครับผม
หญิงที่มาจากกรุงเทพฮะ
โอเคครับ
ดูน้องวิวฮะ
ไปบูธน้องวิ
สวัสดีค่ะ ชื่อวิวนะคะทำคอลเลกชัน Pony Cat อยู่ใน Chain Palace นะคะ เป็นผลงาน NFT นะคะ
ฮะ
ที่มีคอลเลกชันอยู่ประมาณ 200 ชิ้นนะคะ ในคอลเลกชันนี้ แรงบันดาลใจเกิดจากน้องแมวที่น้องวิว เลี้ยงไว้นะคะ แล้วก็ใช่
ฮะใช่
แล้วก็ดึง character ของน้องออกมาเป็นงาน NFT
ฮะ
ตอนนี้ของวิวเป็นเหรียญ NEAR Protocol ค่ะแลกเปลี่ยนโดยการใช้เหรียญ NEAR Protocol ค่ะ NEAR ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ150 บาท
เคยขึ้นไปถึง400
ใช่ 600
ผมติดอยู่400 450โอเคยังคอนเซปต์นี้เนาะเนี่ยเป็นที่เห็นชัดเนาะเป็นน้องแมว
ตาสองสีค่ะ เป็นพันธุ์
อ่า
Scottish Fold
ชื่ออะไร
ใช่ ชื่อโพนี่ค่ะ
โพนี่เนาะน้องโพนี่ของคุณพุทธิตา
ที่มีอยู่ที่ประมาณ100กว่าชิ้นงานแล้วค่ะก็ขายหมดเกลี้ยงเลย
100 โอเค
ก็มีแล้วแต่ระดับอะค่ะ มันจะมีความ rare
ตอนเปิดตอนแรกเปิดตอนแรกส่วนมาก
เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 1.5 เนีย ก็ประมาณเกือบ200แล้วก็ตอนนี้มันมีการขายต่อเขาซื้อจากเราไปแล้วเขาก็ไปขาย
1.5 แน่นอนแน่นอน
ก็ผลงานนี้ที่เพื่อนๆก็มีหลากหลายท่านค่ะ
โอเค
เป็นหลายสไตล์
ฮะ
ใช่ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ตอนนี้ยังไม่จบคอลเลกชันยังมีปล่อยมาเรื่อยๆนะคะ ส่วนใหญ่จะสามารถติดตามในIG Twitter Discord
โอเคเราขายตรงเองแล้วค่อย
ใช่เราขายเองใช่
เป็น ครับผม
ใช่
โอเคขอบคุณมากครับคุณพุทธิตาครับ
ขอบคุณค่ะ
และนี่คือสายเลือดใหม่ของศิลปินในการทำงาน หาเลี้ยงชีพด้วยศิลปะ โอเคน้องแมวโพนี่ อ๋อเห็นชื่อแล้วโอเคขอบคุณมาก ครับคุณที่รักแน่นอนฮะถ้าคุณที่รักเจอภาพจุดๆอย่างนี้เนี่ยไม่ต้องเซ็นชื่อผมรู้ฮะนี่ก็คือผลงานของธวัชชัยหอมทอง ซีรีส์นี้บอกว่า กินแล้วคิดฮอดเดี๋ยวต้องถามเจ้าของผลงาน สื่อยังไงว่ากินแล้วคิดฮอดนี่ครับผมกำลังมอง
จริงๆของที่อยู่ในบ้านเราเนี่ย
ฮะ
มันมีความผูกพันเนาะ
ฮะฮะ
เรามีความผูกพันกับบ้านความผูกพันกับ เครื่องมือในการ เอาไปประกอบ
อ่า
วิถีชีวิตนะครับอย่าง ตุ้มลาน
อ่า
ครกสากซึ่งเป็นของที่อยู่ในครัวคู่บ้านคู่เราตั้งแต่ยุคพ่อยุคแม่ยุคแล้วก็ทำให้เกิดความผูกพัน
อ่าฮะ อ่าอ่าเครื่องฮะ ฮะ
ระหว่าง เรากับคุณอากับคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย
อ่า กับคนในครอบครัวอ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ครับเราถือว่าสิ่งที่เอาลงมานำเสนอเนี่ย
ฮะ
มันเป็นความอุดมสมบูรณ์ที่ท่านได้ให้กับลูกกับหลานมาตลอด ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เลย
อ่า
ทำให้ผมเนี่ย เขาเรียกเป็นตัวกระตุ้นให้เกิด แรงในการสร้างสรรค์งานมันเป็น เขาเรียกเป็นตัวแทนของปู่ของย่า
อ่าอ่า
พ่อของแม่เรา แล้วก็เป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ที่เราอยู่กับลุ่มน้ำ
ฮะ อ่าฮะ
นะครับ
ก็เรียกว่าคุณธีรักคือสิ่งที่เราได้รับมาจากบรรพบุรุษถึงจะเป็นนาผืนน้อยเป็นเครื่องไม้เครื่องมือเล็กน้อยแต่มันสามารถทำให้เราดำรงชีพ
ใช่ครับ
อยู่โดย สุขสันติสุขสันโดษได้
ใช่ ใช่ครับและ
อยู่แบบไม่ต้องอาศัยใครก็ได้
มีผลต่อความสุขทางจิตใจด้วย
ใช่ฮะ
ครับอันนี้คือสิ่งที่
อ่า
เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาบ้านเราเรียกมูลมังพ่อแม่
มูลมั่งสังขยา
สังยา
ภาษาอีสานเรียกว่ามูลมังสังขยา
แมนครับ
ก็คือ มรดกทางวัฒนธรรมมรดกการดำรงชีพ
ครับผม
นั่นแหละคือวิถีของคนอีสาน
แมน
มูลมังสังขยา
แมนครับมูลมังสังขยา
ครับผม
รวมถึงจิตวิญญาณที่ท่านมีให้เราและเราก็มีความผูกพัน
ฮะ ฮะ
มันก็เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณเนาะ
ฮะ
ระหว่างท่านกับเราเรากับท่านก็เกิดความผูกพันเกิดความ
แน่นอน
และสิ่งนี้ผมคิดว่า มันไม่หมด
ฮะ
เราเอามาสร้างเราเอามาทำงานเราเอามามันจะมีความสุขแบบพวกนี้มันจะไม่หมดเลย
ใช่
มันมีความสุขมาก
ฮะ
ครับ
ฮะนี่ก็คืออาจารย์ธวัชชัยหอมทองก็มีความสุขกับการสร้างงานศิลปะและการถ่ายทอดศิลปะซึ่งเป็นอาจารย์ศิลปะ คณะศิลปกรรมศาสตร์ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี
ครับผมใช่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับดีครับ รูปนี้ชื่อว่ารูปใส่เบ็ด ผลงานของศิลปิน วาทยุทธ ทองสุพลฮะ ก็เป็นคอนเซปต์ว่ามีตะข้องหน้าใบหน้าคนมีรูปตะข้องแล้วก็มีคันเบ็ดต่างๆมีปลา นะฮะศิลปินก็คือ วาทยุทธทองสุพล ส่วนภาพอื่นๆก็มี การย่างปลาภาษาอีสานจะเรียกว่าปิ้งปลานะฮะภาษาภาคกลางเราก็จะเรียกการย่างปลา นะฮะ อันนี้ก็ตั้งก้อนเส้านะฮะตั้งเส้าขึ้นมาแล้วก็เอาไม้ปลาพาด นะ ประมาณว่าการลานพูนข้าวอะฮะลานพูนข้าวแล้วก็มีตะข้อง มีว่าวรูปนี้นะฮะ สังเกตนะฮะว่า ว่าวธนูภาษาอีสานเรียกว่าว่าวธนูก็จะเอาถุงปูนนะฮะแต่ก่อนกระดาษที่หนาหน่อยก็คงเป็นกระดาษถุงปูน ปูนซีเมนต์เนี่ยฮะ มาทำเป็น กระดาษว่าว ก็ประมาณว่าประมาณหน้าเกี่ยวข้าวนะฮะ ที่ลมหนาวเริ่มมา รูปนี้น่าสนใจฮะ ความหลากหลายของอาหารนะฮะ ก็จะมี กาแฟมีเค้กมี เวเฟอร์นะฮะ มีผักมี เค้กนะฮะ ผลงานของราตรีสุวรรณกูฏฮะเป็นศิลปินสุภาพสตรีคนหนึ่ง ที่ ใช้เทคนิคตัวนี้ก็ใช้สีอะคริลิกบนผ้าใบส่วนสีน้ำตาลนั้นใช้กาแฟน้ำกาแฟฮะ ศิลปินก็คือ ราตรีสุวรรณกูฏ ก็มีงาน อันนี้ก็คง เป็นเทพี สวยฮะสวยงานนี้สวย และนี่ก็งาน ทุ่งดอกไม้ ราตรีสุวรรณกูฏฮะ ถัดกันมา ศิลปินนิธิใหญ่ลาฮะ ก็ ชื่อผลงานประติมากรรมนี้ก็คือจมูกมด มดนี่ก็คือจมูกของเขาเขาจะหา ดมกลิ่นรสชาติความหวานได้ดี นิธิใหญ่ลาฮะกับผลงาน ส่วนรูปอื่นๆแกก็มีรูปดอกบัวนะฮะที่เป็นผลงานของนิธิใหญ่ลา มีปลาทู เฟรมนี้มีภาพเล็กอยู่4เฟรมประกอบกันเป็นรูปของปลาทู นะปลาทู2ตัวแรกๆรักก็อาจจะมาหันหน้าเข้าหากันแล้วก็โอเค ได้อยู่เคียงคู่กันเสร็จแล้วก็เริ่มเหินห่างแล้วก็จากลากันไป ผลงานของหทัยเกษานนท์ฮะเป็นศิลปิน สุภาพสตรีคนหนึ่ง คู่บ้านคู่เรา คู่กัน ก็คือเป็นเหมือนชีวิตคู่เลยฮะปลาทูชุดนี้ซีรีส์ปลาทูชุดนี้นะฮะ ก็คือเริ่ม จากการชอบกันหันหน้าเข้าหากัน แล้วก็มาได้อยู่ด้วยกันก็เริ่ม จืดจางแล้วก็จากลา ผลงานของ หน้าไทยเกษานนท์ครับ ส่วนรูปอื่นๆก็มีรูปดอกไม้ตาม แบบฉบับศิลปินสตรี ภาพนี้เป็นเรื่องการกินของศิลปินอันนี้บดินทร์ คุณนาฬิกานะ กินและอยู่ฮะ ชื่อภาพซีรีส์นี้นะบดินทร์ คุณนิกากร ศิลปินนะก็แนวความคิดเรื่องของการกินและอยู่ นี่ก็เป็นตัวแกเองฮะ ผลงานของบดินทร์ คุณนิกากร อันนี้ก็เป็นผลงานของครูอำนาจพระแม่โพธิ์ศพฮะ ศิลปินอำนาจทองเกี่ยวฮะ เป็นสีน้ำมัน บนกระด้งและเขียง อันนี้เป็นภาพพระแม่โพธิ์ศพ พื้นนี้ เฟรมนี้เป็นกระด้งฮะก็คือเป็นไม้ไผ่ถักนะฮะคุณที่รัก อันเนี้ยเป็นไม้ไผ่ถักนะเฟรม เป็นการวาดสีอะคริลิกบน กระด้งและเขียง ก็จะมีงานวาดรูปบนเขียงต่างๆนะฮะ เขียงก็คือตัดต้นไม้ในแนว ตรงนี้เนาะเนี่ยอย่างเงี้ย พระแม่โพธิ์ศพ อันนี้เอาด้านหลังของกระด้งจริงๆฮะ นี่ก็คือชุดพระแม่โพธิ์ศพของ คุณครูอำนาจ ส่วนภาพนี้ก็คือเป็นของศิลปินสุภาพสตรีฮะชื่อภาพเผ็ดถึงสวง ศิลปินก็คือ มนทิสอนพิมพ์ศรีนี่ฮะเจ้าของผลงานครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงคอนเซปต์งานนี้มายังไงฮะ
คอนเซ็ปต์งานนี่คือเหมือนโจทย์เขาก็ให้มาในเรื่องอาหาร
อ่า
แต่เราก็อยาก อุบลราชธานีมันก็จะมีความเด่นในเรื่องของอาหารก็คือมาถึงก็ต้องไปกินก๋วยจั๊บถูกไหมคะ
ฮะ ไปกินก๋วยจั๊บ
แซ่บค่ะเราก็เลยนึกถึงแบบการปรุงแต่ง
แซ่บคน อ่า
ของเรา
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไรก็ตามคนอีสานจะชอบกินเผ็ด
คุณจิรักครับคำว่าแซ่บในภาษาอีสานอาจจะแปลว่าอร่อยถ้าคนกรุงเขาจะมองว่าเผ็ดมาก
อร่อยค่ะ ใช่ว่าจะปรุงเผ็ดมากน้อยแค่ไหน
สำหรับคำว่าแซ่บแซ่บของคนกรุงหรือคนภาคกลางก็คือรสจัด
การ รสจัดค่ะก็คือรสจัดเมื่อมีรสชาติที่จัดก็จะทำให้รู้สึกว่ามันอร่อย
ฮะ โอเค อ่าฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้น พฤติกรรมการกินของคนไทยส่วนมาก
ฮะ
ก็จะมีชอบเผ็ดเปรี้ยวหวานมันเค็มก็แล้วแต่
อ่าฮะ อ่าฮะ
บุคคลที่จะชอบแต่ละนี้แบบเราส
ครับผม เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยว
ื่อความเผ็ดก็คือเรา
เอาพริก
ใช้พริก
ฮะ
โรยลงไปเลย
ข้างล่างก็จะมีหมูยอ
ใช่ค่ะ
ฮะมีตีนไก่
หมูยอมีตีนไก่
มีหมูเด้ง
มีหมูเด้ง
ฮะ
ก็คือเหมือนเราอยากกินอะไรเราก็ใส่ลงไป
อ่า อ่า ฮะคุณธีรักฮะแต่จริงๆแล้วการทานก๋วยจั๊บที่เมืองอุบลนี้คุณธีรักจะได้ช้อนสำหรับซดแกงมาหนึ่งคันแล้วก็ส้อมหนึ่งอัน
ถูกค่ะ
นั่นคือเอกลักษณ์วันนี้ศิลปินอาจจะสื่อในการคีบเส้นเพื่อให้รู้ว่าเป็นการคีบเส้นเลยใช้ตะเกียบ
ใช่ค่ะบางทีมันมองไม่เห็นเส้นเราก็เลยรู้สึกว่า
โอเค อ่าฮะ เป็นการคีบเส้นฮะ
ใช่ค่ะเม็ดพริกนี่คือ
โอเค
บอกถึงความเผ็ดความแซ่บที่มันมากกว่าผงพริกธรรมดาเราก็ใส่
อ่าฮะ
เม็ดพริกลงไป
โอเคส่วนภาพนี้ที่แรกผมมองแวบแรกผมนึกว่าไข่กระทะแต่จริงแล้วคือบัวลอยไข่หวานครับเป็นยังไงฮะ
คือนอกจากกินเผ็ดแล้วค่ะก็ต้องตบด้วยของหวานด้วยของหวานของหวานที่ตัวเองชอบก็คือบัวลอย
บัวลอยไข่หวานโอเค
ใช่ค่ะเรารู้สึกว่ามันลื่นคอดีอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากจะสื่อ
สวยสวย เห็นแล้วอยากเลยนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เทคนิคก็สีน้ำมันเฟรมขนาด
เมตรคูณเมตร
1 เมตรคูณ1 เมตรเนาะ
ใช่ค่ะ
สวยสวยฝากผลงานไว้เลยครับ
ก็ ผลงานก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากค่ะเพราะก็แบบ สอนอย่างเดียวสอนศิลปะอย่างเดียวถ้าแบบติดตามผลงานก็เข้าไปที่
ครับผม ฮะ
Facebook นะคะ WX2 Art บ้านสวนศิลปะอุบลราชธานี
โอเค
ค่ะ
นี่ก็คือศิลปินหญิงชั้นแนวหน้าของเมืองอุบลอีกคนหนึ่งฮะ คนที่สอนพิมพ์สี โอเคผมพูดผิดแล้ว
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณมากครับ เนี่ยคุณจรักอยู่ตรงนี้ครับพี่เสกของเรา
สวัสดีครับผม
ฮะสีปาดพิมพ์คมมาเมื่อกี้เราดูผลงานไปแล้วอันนี้พี่เสกครับพี่เสก
พี่เสกตัวจริงนะครับ
ใช่พี่เสกตัวจริงนั่นตัวปลอมนะที่มีข่าวปีละครั้งปีละครั้งนะตัวปลอม ถ้ามีการหย่าร้างอะไรปีละครั้งนะตัวปลอมเพราะว่าตัวจริงต้องหย่าร้างทุกสัปดาห์